โอเค อ่ะ ไพ่หนึ่งสำรับ เดี๋ยวจะหาไพ่ ออกมาสี่ใบ อ่านี่ A อ่านี่ Queen ไพ่ธรรมดาธรรมดา เดี๋ยว ช่วยดูหน่อยนะฮะ Queen ตัวที่หนึ่ง Queen ตัวที่สอง Queen ตัวที่สามแล้วก็ Queen ตัวที่สี่ วางไว้ก่อน อ่า A สี่ใบหนึ่งสองสามสี่ ดูนะเดี๋ยวย้าย Queen ตัวแรกมา หนึ่งสองสามสี่ Queen ตัวที่หนึ่งมาแล้ว ตัวที่สองย้ายมา อืมสองตัวแล้วย้ายตัวที่สาม สุดท้าย หนึ่งสองสามสี่ ว้า แต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงเนี่ย มันยังคงเป็น A เหมือนเดิมนะเพราะว่า Queen ไม่ได้ไปไหน Queen อยู่ที่เดิม อ่า แต่ดูแต่ดูดีๆข้างหลังเอสเนี่ยเป็นสีแดงใช่ไหม คนละสี